ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะจ้ามื้อนี้โอปอเพิ่นก็ได้มีเซียนทางใต้เนาะค่ะมาจับเลขให้เนาะค่ะชุดสองตัว
ครับ
เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ กะเรื่องราวเป็นจังใดมาจังใดตรงไปฟังโอปอเพิ่นเว้าสู่ฟังนะคะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะคะชอบค่อยตามบ่มักกะพานแนวทางมีความเสี่ยงนะคะ
ครับผม
ชมเพื่อความบันเทิงเนาะวิเคราะห์ตัวเลขนำกันสถิติความเป็นไปได้ของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย
ครับ
หกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วก็เข้าหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมี ขาใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเนาะค่ะแล้วก็ สำหรับอาจารย์ท่านใดอยากออกช่อง YouTube นะคะอยากแบ่งปันแนวทางก็โทรมาตามทางช่องได้เนาะจ้ะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ
ครับผม
ศูนย์ เก้า สอง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สี่ เบอร์นี้จะขึ้นไลน์นะคะ ซึ่งโอปอก็เบิกทราบว่าสิใส่เบอร์เดียวกันเนาะ
ครับ
สั่นสิรับสายบ่ไหวอันนี้จะเป็นเบอร์รับสายนะคะ สวัสดีโอปอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะเซียนไต่เซียนไต่นี่มาจังไดเพิ่นเห็น
มา
เบอร์โทรในช่องเพิ่นได้โทรมา
มันเป็นอย่างนี้ครับ คือผมหาหลักร้อยอยู่นะครับ
จ้ะ
หาหลักร้อยอยู่ คุณพ่อก็โทรมาพอดีนะครับ อ่า ก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเดี๋ยวเจอกับผมบ่อยๆเนาะพักนี้นะฮะ คือว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ คือ เอ่อ ผมหาหลักร้อยเนาะ เซียน เซียนชุดสามตัวตรงโต๊ดนะครับผม
อืม
ที่ว่าเนี่ยนะฮะ อืมผมหาหลักร้อยใช่
เพิ่นได้โทรเข้ามา
ก็เลย ก็เลยจะขออธิบายก่อนนะครับ ว่าเซียนสามตัวตรงโต๊ดคือผมหาหลักร้อยที่มันแม่นเนาะ แต่ผมไม่รู้ว่าอันไหนแม่นไม่แม่นหรอก อันนี้เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับ เพิ่งฝึกนะฮะ เอฟ ซี เพิ่งฝึก แต่ว่าตามสถิติเก่าของเขาอ่ะมันเข้านะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปัน นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเบิ้ลเนี่ยคือหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า อย่างเช่น สาม สาม หก อย่างเงี้ยถือว่าหลุดนะครับ เลขจะไม่เข้าเลย
สูตรนี้จะไม่มีเบิ้ล
ไม่มีเบิ้ลนะครับ
ชุดสามตัวตรงโต๊ด
ใช่ใช่
ไม่เคยหลุดสักงวด
ครับ วันนี้
ถ้าหลุดก็คือเลขออกเบิ้ลนี่หลุดเลย
หลุดเลย
ถ้าเลขงวดไหนมีเบิ้ลสิอยู่ทั้งหลักร้อยก็สร้าง
ครับ
ยางออกสามสามหกนี่คือหลุด
ใช่ ก็มีหลายอาจารย์เนาะ หลายอาจารย์โทรมา เออ วิ่ง วิ่งเจ็ดนะลูก วิ่งหกนะลูก วิ่งนี่นะลูก แต่ว่า
แต่ว่าเราจดไว้อยู่ค่ะ
เราจดสถิตินะ อันไหนเยอะที่สุดผมจะเอาตัวนั้นนะมาประกบนะครับผม
แต่ว่าเด่นๆมาตอนนี้ที่ที่คะแนนเสียงเยอะก็คือหลักเจ็ดเนาะ
หลักเจ็ด หลักเจ็ด หลักร้อยนะครับหลักเจ็ด
ค่ะเอฟซีว่านานป่วยแด้ว่าซั่นแต่ว่าสูตรนี้งวดส้นงวดบ่ค่ะ
ครับ งวดชนงวดครับ งวดหน้าก็มา
มามาพลิกแพลงกันใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวทางอาจารย์ผมก็จะ สอนอีกทีนึงนะ
อ๋อ
<laughs> ครับ
บัดนี้คันมั่นใจสูตรเจ้าของ
ครับ
ก็ add ไลน์เขามาเอาหลังไมค์เนาะค่ะให้ส่วนตัวได้
ครับ
แต่ว่าถ้าออกช่องต้องเอาสถิติส่วนเยอะแม่นบ่
ใช่
จังสิออกให้ เอฟ ซี
ใช่
อาจารย์หลายอาจารย์บวกกันจังซี่เด้อพี่น้อง
ใช่แต่ว่ามันมันมีดีอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าสูตรเนี้ยมันมีสามสิบหกตัวใช่ไหมสมมุติว่าผมวิ่งเจ็ดข้างหน้าเนาะแต่ใครมีเลขร้อยที่แม่นสามารถเอามาแทนเจ็ดผมก็ได้นะครับสามารถไปได้นะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผมไม่รู้หรอกครับว่าเจ็ดมันจะเข้าหรือมันจะหลุดเนาะแต่ว่า
เลขมันตัวเดียวกันเหรอ
งวดนั้นน่ะสามารถเอาไปลุ้นได้นะครับผมงวดใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาประเด็นของสามตัวนะครับผมกำลังรวบรวมสถิติอยู่รวบรวมอยู่นะฮะวันนี้มาคุณพ่อเซียนใต้นะครับมาจากไหนคือท่านบอกว่าเลขของท่านเนี่ยเข้ามาสิบหกงวดแล้ว
เออเดี๋ยวอันเพิ่นเพิ่นอัน
นะครับ
เห็นโอปอมีสูตรเพิ่นได้โทรเข้ามาให้แม่นบ่ค่ะ เพิ่นบ่ออกช่องบ่เซียนใต้
ใช่ใช่ใช่ ไม่ออกครับ
ดังจากภาคใต้เลยบ่โอปอ
ดังมากถ้าชื่อนี้ออกไปคือว่าท่านกลัวเอาง่ายๆท่านกลัว
โอ้ จนย้านพู้นล่ะมันแม่นจักงวดเดี๋ยวนี้คือย้านคักแท้
นะครับ ครับผม ท่านบอกว่าคุณพ่อบอกว่าสิบหกงวดนะครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตคุณพ่อเนาะ
ป๊าดพ่อเพิ่นย้านน่ะแหม
ครับ
เขาติดติดสิบหกงวด
สิบหกงวด
พ่อบ่ให้เอ่ยชื่อเลยพ่อย่าน
เอ่ยชื่อไม่ได้
คือพ่ออยู่ภาคใต้นะคะอันตราย
อยู่ภาคใต้
เพราะว่าแกครับ
ครับ
ถ้าเขาหูว่าเลขเล่านี่ยากเลย
ครับอยู่อยู่ทางใต้นู่นแหละครับพ่อ
โอ้ พ่อเขาอยู่ทางใต้ แต่ว่าสิบหกงวดติด
ใช่ ครับ
เจ้ามือบ่รับเลยบ่ทางผล
อู้ถ้าชื่อพ่อนั่นคือว่า
อันตรายเลย
ท่านแม่นเนาะสิบหกงวดเนาะก็เลยเออ
เออ ท่านได้บ่ออกให้
ไม่ออกครับไม่ออกไม่ออกแต่เป็นครั้งแรกของเราเป็นครั้งแรกของเราวันนี้ทางแอดมินก็จะขออนุญาตคุณพ่อพูดเองนะครับพูดตัวเลขของคุณพ่อแหละไม่ได้เอ่ยชื่อคุณพ่อหรอกครับ
ค่ะบัดนี้เพิ่นหัดเพิ่นก็เอามาแบ่งปันให้โอปอเนาะ
อืม ครับ
ให้โอปอจับมันเป็นชุดสองตัวหรือสามตัวค่ะ
มันมีทั้งชุดสามตัวกับชุดสองตัวนะครับเป็นชุดอ่าเต็มของคุณพ่อเดี๋ยวใกล้ๆวันคุณพ่อจะตัดให้เหลือแค่สองหางแค่นั้นนะครับ
บ่คือหน่อยแท้
อ่าสามตัวจะตัดแค่ให้ให้เหลือแค่หางเดียวนะครับ
ไม่เคยหลุดใช่ไหมโอปอ
สิบหกงวดนะ
ป๊าด
อ่าบางที เอฟ ซี อาจจะงงเนาะโอ้ยมาเจอทีไรนี่มาเจอแต่สิบงวดสิบหกงวดยี่สิบงวดอย่างนี้นะ
อืม เอาเพิ่นว่าเนาะ
เขาว่า
เฮาก็มาลุ้นเบิ่งแต่ว่า
เออเขาว่ามาผมผมก็เลยพูดตามนะฮะอืม
อื
แต่แต่ก็อยากอยากให้
ม
ถูกอย่างนี้ตลอดเนาะเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องจะได้ปลดหนี้ได้นะครับใช่ใช่
ติดตามเนาะปลดหนี้ปลดสินเนาะ
ใช่
แต่ว่าสูตรเพิ่นสิบ่หลายคือจั่งสูตรชุดสามตัว
ไม่หลายครับแยกบนแยกล่างให้ครับ
โอ้อันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
บ่มีฟิวบ่โอปอ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่
ครั้งแรกเนาะก็มาฟังนำกันบัดนี้
ใช่
เลขหลัก มันสิแยกบนกับล่างบัดนี้ เราสามารถมาจับใส่สูตรสามตัวก็ได้เด้ผู้ใดมักเนาะ
ใช่ครับ
บนวิ่งตัวใดค่ะ
บนวิ่งเก้ากับสองหลักสิบนะครับ
อืม เพิ่นจับมาให้บ่ค่ะ ชุดสามตัวมีบ่
มีครับ
ตัวใดน้อค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง กับศูนย์สองเก้า
ชุดสามตัว
ชุดสามตัวครับมีแค่นี้ครับ
อ
สถิติสิบหกงวดนะครับผมแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสได้ตัวเลขคุณพ่อมานะครับ
ื ม อืม
ก็สิบหกงวดตามคุณพ่อไปนะครับ ที่ท่านเคย ถูกมาแต่ผมไม่รู้ว่าสิบหกงวดติดหรือสิบหกงวดเว้นแค่นั้นเองครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปัน
อืม
เอฟ ซี นะครับเผื่อถูกใจเนาะสำหรับ เอฟ
ค่ะ
ซี ที่รอชุดสามตัวเดี๋ยวให้ผมรวบรวมก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะ
ตอนนี้มีสุดอาจารย์แม่นๆส่งมาหลายเจ้าแล้ว
เปิดเผย
แต่ว่าดูสถิติก่อนเนาะ
ใช่ ครับก่อนอื่นก็เลยก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเซียนทุกเซียนนะครับที่
ค่ะ
อยากจะแบ่งปันนะครับผมเลขวิ่งเลขอะไรนะครับสามารถโทรมาได้นะครับโทรมาแบ่งปันได้นะครับโทรมาหาช่องได้นะครับ
อืม อืมมีมี มีแม่คนหนึ่งโทรมาบอกเบิกทรัพย์ อั่นเพิ่นว่าเขามาสิบเก้างวดแล้ว
ครับ สิบเก้างวด
เพิ่นวิ่งหกกับเจ็ดว่าซั่น
ครับ
เลหลักร้อยเด้
อื
บ่เคยหลุดเด้เพิ่นว่าแต่ว่าก็มีหลาย
ม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพิจารณา มันคือหมดแหม
ครับ
หลายคนอยู่ แต่ว่ามื้อนี้เอาของเซียนใต้เห็นบ่
แต่ ครับ
ดังในภาคใต้
ทางภาคใต้แต่ว่า
บ่ยอมออกสื่อเลยติ
ใช่ ไม่ไม่ออกชื่อไม่ออกชื่อครับ
โอ้เพิ่นย้าน
ใช่แต่แต่จะให้ดีนะถ้าถ้าเกิดได้สัมภาษณ์กันด้วยโอ้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย
อันตราย โอ้ยเราเว้าเราเว้าเก่งบ่จ้ะ
ก็พวกพ่อพูดเก่งนะ อืม
อืม เอาขอเบิ่งได้อยากรู้อยากเห็นตัวเลขเพิ่นน่ะเด
นะ เดี๋ยวชุดเน้นเดี๋ยววงกล้มให้ด้วยเลย อืม
เอาคันผู้ใดมีเลขหลักร้อยแม่นๆก็โทรเข้ามานะคะ อั่น
ครับ
สิมาเทียบกับหลายอาจารย์เบิ่งว่าหลักใดเด่นกว่าหมู่เนาะ มาคัดอีกทีหนึ่งโอปอสิปล่อยหลักร้อยจักตัว
อะไรนะ
สิปล่อยหลักร้อยจักหาง หางเดียวหรือว่า
ของใคร
ของไอ้เซียนนั่นน่ะ
เซียนใต้
ไม่ที่โอปอจะจับเนี่ย
อ๋อสามสิบหกชุด
อื
ปล่อยหมดครับผมปล่อยหมด
ม
ก็คือว่าชุดนั้นน่ะ ใครมีหลักร้อยแม่นๆก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับไม่ไม่จำเป็นที่
อื ม
จะตรงกับที่ผมหานะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้นะครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็มาประกบเซียนใต้เซียนใต้เอามาจับมันตรงในสูตรไหม
อ่า ใช่
มีมีตรงในสูตรใช่ไหม
มีครับ มีศูนย์เก้าหนึ่งกับศูนย์สองเก้ามี
โอ้ตรงในสูตรสามตัวเลย
ตรงตรงในสูตรด้วยนะครับ
ป๊าดยกให้เบิ่งเลยค่ะวันนี้
นี่แหละครับ
คือหลายอาจารย์เพิ่นเก่งเข้ามาแล้วมาตรง โดยเฉพาะเซียนใต้สิบหกงวดนี้มาตรงกับโอปอในสูตร
ครับ
สูตรสามตัวด้วย
ครับ
อ
เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะ
ืม
หาที่หลักร้อยแม่นๆนะครับผมสถิติว่าเจ้าไหนมาเยอะที่สุดผมก็จะเอาเจ้านั้นแหละ
จับนิ่งๆเด้อ
แต่ผมไม่การันตีนะว่ามันจะเข้าเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
เราก็วิเคราะห์กันเบิ่งถ้าเกิดมันเข้าเราก็ได้ตามล่ะ
ใช่ ครับ
เราก็บ่จักว่าไผสิเข้าบ่เข้าเนาะ
ครับแต่ถ้าใครมีหลักร้อยเนี่ยได้เลยครับ
แต่ว่าเพิ่นคือๆเราก็อยากเอามาออกเนาะ
ครับผม
ค่ะแคปไว้นะคะ จดไว้เนาะค่ะพี่น้องสอบจังตามบ่มากระพาน ตอนนี้โอปอยังสรุปหลักร้อยไม่ได้ให้ เอฟ ซี ใจเย็นเอาสองตัวล่างไปก่อนนะคะ ของเซียนใต้
ครับ
ซึ่งเพิ่นก็ให้โอปอปล่อยแม่นบ่ชุดนี้เพิ่นให้ปล่อยเลย
ครับ มันมันคนละชุดกับคนคนละอันกันนะครับนะ เอฟ ซี อย่าสับสนเด้อ อันนี้สูตรของคุณพ่อนะครับผม
สูตรของคุณพ่อแต่มันมาตรงกับสูตรหลักร้อยโอปอพอดี
ครับ ใช่
ก็เลยเอาออกช่องเลยเนาะเผื่อคุณพ่อ
ใช่ครับใช่
เซียนใต้สิบหกงวดแม่นเนาะค่ะชุดล่างเนาะ
สิบหกงวดครับ ครับ